ส่งสองคน
ผลควันจะสามารถ ล่าคิงกอริลล่าได้หรือเปล่าคิงกอริลล่ากอริลล่าคิงได้เปล่าทุกคนรับ quest ไป
ไปตอนนั้นไปอยู่แล้วก็อยู่ที่สาม
สามารถล่าได้หรือเปล่า
ร้องเพลงอยู่
ลองไปดูดูสิ
อะไรเงี้ยนักร้องในร้านนะคะเขาเห็นว่าเราร้องเพลงได้ก็เลยชวนไปด้วย
อืม
หลังจากนั้นมา
จะสามารถล่าได้หรือเปล่า
เราไปเจอเพื่อน เราก็เลยเข้าไปสู่วงการ
โอเคคิงกอริลล่ากันหรือยังโอ้ยกอริลล่าคิง แกมันรวดแน่ เริ่มจากอันที่สองกันเลย
สามปีตอนนั้นอายุสิบเก้ายัง
โอ้ ตายไปซะไอ้หนู แล้วก็กดวิ่ง แล้วอะไรต่อ แล้วก็ใช้ดิก็ดิ แล้วก็กดคือ รอกันเลย โย่ อ่าลาได้นะทุกคน